เพราะสุนัขพันธุ์เล็กต้องการการดูแลที่มากขึ้นเป็นพิเศษ ยิ่งเจ้าตัวเล็กที่เลี้ยงในบ้านด้วยแล้ว เรื่องของสุขภาพ สารอาหาร และกลิ่นจากการขับถ่ายก็ยิ่งต้องใส่ใจให้มากขึ้น SmartHeart Gold Indoor สูตรสำหรับสุนัขพันธุ์เล็กที่เลี้ยงในบ้าน ใช้แหล่งโปรตีนคุณภาพดีที่ย่อยและดูดซึมนำไปใช้ประโยชน์ได้ง่าย พร้อมด้วยคุณประโยชน์จาก 3 ซูเปอร์พรีไบโอติก XOS FOS และ MOS ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของจุลินทรีย์ในระบบทางเดินอาหาร ช่วยให้สุนัขขับถ่ายเป็นก้อน ลดปริมาณมูล อีกทั้งสารสกัดยักษ์ค่าช่วยควบคุมกลิ่นไม่พึงประสงค์ คาร์โบไฮเดรตคุณภาพจากข้าวที่ย่อยและดูดซึมนำไปใช้ประโยชน์ได้ง่าย พร้อมทั้งใยอาหารธรรมชาติจากบีทพัลป์และพรีไบโอติกช่วยส่งเสริมสุขภาพของทางเดินอาหารให้ดียิ่งขึ้น สมดุลของกรดไขมันโอเมก้า 3 และ 6 จากน้ำมันปลาทะเล เมล็ดแฟลกซ์ และน้ำมันดอกทานตะวัน พร้อมแร่ธาตุอาหารจากสาหร่ายทะเล ช่วยบำรุงผิวหนังให้ชุ่มชื้นและเส้นขนเงางาม เม็ดอาหารกรุบกรอบพร้อมกลิ่นหอมที่สุนัขชื่นชอบ ออกแบบมาให้เหมาะสมสำหรับสุนัขพันธุ์เล็กที่ช่างเลือกและกินยาก ทอรีน และกรดไขมันโอเมก้า 3 จากน้ำมันปลาทะเล ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้หัวใจ แคลเซียม ฟอสฟอรัส และวิตามินดี ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟัน เพิ่มการปกป้องจากธรรมชาติด้วยสารต้านอนุมูลอิสระจากซิลิเนียม วิตามินซี และวิตามินอี อีกทั้งเบต้ากลูแคนที่ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับสุนัข เติมเต็มความห่วงใยให้เจ้าตัวเล็ก ใส่ใจชีวิตในบ้านของเขาให้มากขึ้นเป็นพิเศษด้วย SmartHeart Gold Indoor